สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมก็จะมานำเสนอโครงงานวิจัยเรื่องการพัฒนากระบวนการขึ้นรูปเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็มนะครับ จัดทำโดยผมนายกฤษณะโพมี
ผมนายเจตวัฒน์ จีเมฆ
และผมนายพีรพัฒน์ จาวอาจครับ
บทที่หนึ่งบทนำอุตสาหกรรมเส้นใยสามารถผลิตได้หลากหลายวิธีโดยกระบวนการอิเล็กโทรสปินนิ่งจะสามารถผลิตเส้นใยที่มีขนาดเล็กในระดับนาโน ซึ่งเป็นข้อจำกัดของการขึ้นรูปเส้นใยด้วยวิธีอื่นๆ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง สร้างเครื่องขึ้นรูปเส้นใยด้วยกระบวนการไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็ม สอง เพื่อศึกษากระบวนการขึ้นรูปเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็ม สาม เพื่อทดสอบสมบัติทางกายภาพของเส้นใยเซลลูโลสอะซิเตต ขอบเขตของโครงงานวิจัย หนึ่ง การขึ้นรูปเส้นใยจะใช้สารละลายเซลลูโลสอะซิเตต สอง ทำการทดสอบทางกายภาพด้วยเครื่องเซมและ โอ เอ็ม สาม ทำการออกแบบกระบวนการผลิตเส้นใยด้วยเครื่องขึ้นรูปเส้นใยทางไฟฟ้าสถิต สี่ ศึกษาและเปรียบเทียบชนิดของขดลวดสามชนิดได้แก่ทองแดง ทองเหลือง และสแตนเลส ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงานวิจัยคือ หนึ่ง ได้เครื่องขึ้นรูปเส้นใยด้วยกระบวนการไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็ม สอง ได้ดูวิธีการทดสอบทางกายภาพของเส้นใย สาม ได้ใช้เส้นใยในระดับนาโนมากยิ่งขึ้น
บทสองนะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการขึ้นรูปเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็มนะครับ ซึ่งจะกล่าวถึงหลักการในการขึ้นรูปเส้นใยไฟฟ้าสถิตและปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อการขึ้นรูปเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็มนะครับ งานวิจัยและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง วิจัยที่หนึ่งนะครับ คุณหวังซินได้ศึกษาการพัฒนาระบบการปั่นเส้นใยด้วยกระบวนการทางไฟฟ้าสถิตให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อนำไปใช้สังเคราะห์วัสดุที่มีโครงสร้างระดับนาโน สารประกอบพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ถูกเตรียมโดยเทคนิคการปั่นเส้นใยด้วยกระบวนการทางไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็มหรือ Electrospinning Needleless โดยใช้ขดลวดเกลียวหมุนเป็น spinneret และมีการตรวจสอบอิทธิพลของขนาดคอยล์ครับ งานวิจัยที่สองนะครับก็จะกล่าวถึงได้ศึกษาการผลิตเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตจากพื้นผิวที่เป็นของเหลวเป็นทางเลือกใหม่ในการผลิตเส้นใยนาโน โดยผู้วิจัยได้วิเคราะห์ระบบที่ลวดอิเล็กโทรดถูกฟาดในลักษณะหมุน ผ่านอ่างสัมผัสกับสารละลายโพลิเมอร์แรงดันไฟฟ้าจะส่งผลให้เกิดของเหลว เกิดไฟฟ้าสถิตและก่อตัวเป็นรูปเป็นหยดบนลวดอิเล็กโทรด จากนั้นจะเกิดลักษณะเป็นท่อฉีดออกมา เกิดเป็นเส้นใยนาโนครับ เส้นใยนาโนนะครับ เป็นโครงสร้างนาโนของวัสดุสังเคราะห์ที่มีลักษณะเป็นเส้นใยของแข็งที่อยู่ในกลุ่มของสารอินทรีย์ และมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กในระดับนาโนเมตร โดยเส้นใยนาโนนี้ต้องเป็นเส้นใยที่มีลักษณะและขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ระหว่างช่วงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นาโนเมตรครับ การสังเคราะห์เส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตนะครับ ฟอร์มเฮลได้จดสิทธิบัตรกระบวนการนี้ในการผลิตเส้นใยเซลลูโลสอะซิเตตเมื่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ครับ ในคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เทเลอร์ได้ค้นพบหลักการและอธิบายพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสารละลายโพลิเมอร์ จากทรงกลมเป็นลักษณะสามเหลี่ยมคล้ายๆโคนภายใต้แรงสนามไฟฟ้า ซึ่งต่อมามีการเรียกลักษณะนี้ว่าเทเลอร์โคนครับ ต่อมานะครับ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการสังเคราะห์เส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็มนะครับ ก็จะมีสองอันก็คือสารละลายโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งได้แก่อัตราการไหลของสารละลายโพลิเมอร์ ความเข้มข้นของสารละลายนะครับ การระเหยของตัวทำละลาย และการนำไฟฟ้าของสารละลายโพลิเมอร์นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นพารามิเตอร์ของเครื่องสังเคราะห์เส้นใยครับ ก็จะมีศักย์ไฟฟ้า ระยะห่างของขดลวดที่ดึงสารละลายกับวัสดุรองรับครับ และก็จะมีการเก็บเส้นใยและชนิดของขดลวดตัวนำครับ ต่อมานะครับ เป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องกาดนะครับ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกาดเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับ ช่วยสายตาประเภทกล้องจุลทรรศน์ที่นำที่ใช้แสงลำอิเล็กตรอนฉายหรือส่องกาดไปบนพื้นผิวของตัวอย่างที่ต้องการนะครับ เพื่อตรวจสอบให้ได้ข้อมูลลักษณะพื้นผิวปรากฏเป็นภาพขยายที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ อาจบันทึกเป็นภาพที่บนแผ่นฟิล์มได้ เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้ศึกษาพื้นผิวของตัวอย่างโดยเฉพาะครับ ต่อมาเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงหรือกล้อง โอ เอ็ม ครับ ไมโครสโคปประกอบด้วยสามระบบนะครับ เป็น Aluminum Netting System เป็นระบบผลิตลำแสงให้พุ่งตรงไปตกยังชิ้นเนื้อ Imaging System คือระบบที่ประกอบด้วยเลนส์ชนิดต่างๆ มาประกอบกันเพื่อรวมแสงที่ผ่านออกมาจากชิ้นเนื้อนั้น ให้เกิดเป็นภาพขยายใหญ่มากขึ้นตามลำดับครับ Image Record System ก็คือระบบที่บันทึกภาพที่ขยายสุดท้ายที่เกิดขึ้นครับ เซลลูโลสอะซิเตตนะครับ ก็คือสารสังเคราะห์ ได้โดยจากสารประกอบที่ได้มาจากเซลล์ อะซิเตต เลชันของ สารพืชเซลลูโลส เซลลูโลสอะซิเตตจะถูกปั่นเป็นเส้นใย สิ่งทอที่รู้จักกันในชื่อต่างๆ เช่น อะซิเตตเรยอน อะซิเตต หรือ ไทอะซิเตตครับ
บทที่สามนะครับ วิธีการดำเนินงาน เริ่มต้นด้วยส่วนประกอบสามส่วนคือ ตัวเก็บเส้นใยซึ่งอยู่ด้านบนของอุปกรณ์ อ่างบรรจุสารละลายโพลิเมอร์ และล้อโลหะที่มีลวดเหล็ก ไร้สนิมจุ่มลงในอ่างบรรจุสารละลายโพลิเมอร์ ซึ่งล้อโลหะที่มีลวดไร้สนิมที่จุ่มอยู่ใน อ่างบรรจุสารละลายโพลิเมอร์ มีสามชนิดได้แก่ ทองแดง อลูมิเนียม และทองเหลือง หลังจากนั้นทำการขึ้นรูปเส้นใยออกมา นี่คือแผนดำเนินงานของเรานะครับ ตอนการดำเนินงานนะครับ เริ่มจากมีสารละลายสามตัว คือ ดี เอ็ม เอ ซี อะซิโตน และเซลลูโลสอะซิเตต เขย่าให้เข้ากันด้วยเครื่องเขย่าสารนะครับ ในอัตราส่วน ดี เอ็ม เอ ซี หก นะครับ อะซิโตน สิบสี่ นะครับ และ เอ ซี สาม นะครับ แล้วก็ฉีดสารละลายด้วยเครื่องขึ้นรูปเส้นใย ในด้วยกระบวนการทางไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็มนะครับ โดยใช้แรงดันไฟฟ้า สิบห้า กิโลโวลต์ครับ หลังจากที่ได้รับเส้นใยอะซิโลสอะซิเตตนะครับ ทดสอบทางกายภาพด้วยกล้อง โอ เอ็ม และเซมนะครับ จากนั้นวิเคราะห์และสรุปผลครับ ตอนการออกแบบนะครับ อันดับหนึ่งออกแบบอ่าง บรรจุสารละลายโพลิเมอร์ด้วยโปรแกรม หนึ่ง สอง สาม ดี นะครับ จากนั้นฉีดออกมาด้วยเครื่องปรินเตอร์ สามมิตินะครับ จากนั้นออกแบบที่รองรับนะครับ ด้วยโปรแกรม หนึ่ง สอง สาม ดี นี่คือลักษณะของขดลวดตัวนำนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือขดลวดตัวนำที่ขึงตรงติดกับวงล้อนะครับ ส่วนรูปแบบรูปแบบที่สองคือ เหมือนกับรูปแบบแรกครับ แต่ว่าลวดมีการพันเกลียว ทางผู้วิจัยได้ทำเครื่องออกมาทั้งหมดห้ารูปแบบด้วยกันนะครับ เครื่องรูปแบบที่หนึ่งนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือตัวเครื่องฉีดนะครับ กับ ชุดมอเตอร์นะครับ โดยที่เครื่องออกแบบให้อ่างบรรจุสารละลายและหัวฉีดสามารถปรับระยะห่างกับตัวรองรับฟอยล์อลูมิเนียมได้ครับ และสามารถ ควบคุมความเร็วของหัวฉีด และตัวรองรับผ่านชุด control มอเตอร์ได้ เครื่องรูปแบบที่สองนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนตัวฉีดนะครับ แล้วก็ชุดมอเตอร์นะครับ โดยเครื่องที่สองไม่สามารถปรับระยะของอ่างบรรจุสารละลาย แล้วก็หัวฉีดกับตัวรองรับได้ครับ มอเตอร์ไม่เชื่อมต่อกับ มอเตอร์ไม่เชื่อมต่อกับหัวฉีดโดยตรงนะครับ แต่ใช้สายพานเป็นตัวเชื่อมและสามารถควบคุมความเร็วของหัวฉีดและตัวรองรับได้ครับ รูปแบบที่สามนะ
มีสามส่วนด้วยกันคือตัวเครื่อง
ครับ มีสามส่
มอ
วนด้วยกันก็คือตัวเครื่องฉีดนะครับ ชุดมอเตอร์ครับ โดยเครื่อง
สี่
เครื่องรูปที่สามนะครับ จะลดระยะห่างของหัวฉีดกับตัวรองรับให้ใกล้กันมากขึ้นครับ มีระยะห่างเจ็ดเซนติเมตร
ขึ้นมา
เราทำกรงสไลด์ขึ้นมาครอบชุดมอเตอร์ เพื่อเป็นการฉนวนป้องกันกระแสไฟฟ้าและ สามารถควบคุมความเร็ว ของรับได้ครับ โดยชุด control มอเตอร์ เครื่องรูปแบบที่สี่นะครับ แบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือตัวเครื่องฉ
เครื่องแบบที่สี่เพิ่มีระยะห่าง
ด ชุดห่างให้กับ
ส่วนที่หนึ่งคือเครื่อง
ส่วนที่หนึ่งก็คือเครื่องฉีด
ห่างกับชุดมอเตอร์เพิ่มขึ้นที่สิบ
ให้ห่างกับชุดมอเตอร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบ เซนครับ ติดฉนวนกันไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ ทุกตัวนะครับ แล้วก็แกนหมุนเปลี่ยนจากเหล็กมาเป็นอะคริลิกครับ แล้วก็หัวฉีดกับตัวรองรับสามารถปรับความเร็วรอบได้ครับ เครื่องที่ห้านะครับ มีสองส่วนก็คือหัวฉีดกับตัวรองรับครับ โดยหัวฉีดจะอยู่ด้านบนและตัวรองรับอยู่ด้านล่างครับ เครื่องที่ห้าเราทำกลวยที่เป็น ที่เป็นตัวนำไฟฟ้ามาครับ ได้แก่ทองเหลือง ทองแดงและสแตนเลสนะครับ ใส่สารละลายโพลิเมอร์ข้างบน แล้วก็ให้กระแสไฟฟ้าด้านล่างเสียบกับด้านบนครับ ชนิดของขดลวดตัวนำไฟฟ้านะครับ ก็จะมีทองแดงสแตนเลสแล้วก็ทองเหลืองครับ ผลการดำเนินงานนะครับ จากการทดลองหาค่าที่เหมาะสมที่จะใช้ในการขึ้นรูปเส้นใยและการทดสอบกระบวนการขึ้นรูปเส้นใยนาโนด้วยไฟฟ้าสถิตแบบไม่ใช้เข็มนะครับ โดยฉีดและ
ด้วยสามชนิดคือเสาแดงทองเหลืองและอลูมิเนียม
และทองเหลืองและอลูมิเนียมนะครับ ใช้ วัสดุรองรับคือฟอยล์อลูมิเนียมหลังจากนั้นนำ ตัวอย่าง อันนี้จะเป็นเครื่องรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองรูปแบบที่สามรูปแบบที่สี่ รูปแบบที่ห้า และตัวอย่าง
พวกเราขอจบการนำ
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดขอผมขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ